สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง สี่ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ โดยมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ เลขที่ เก้าสิบ ถนนเทสา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ครอบคลุมสถานศึกษา เก้า แห่ง ในพื้นที่ สี่ จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดนครปฐม ได้แก่ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม จังหวัดราชบุรี ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคราชบุรี วิทยาลัยเทคนิคโพธาราม จังหวัดสุพรรณบุรี ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี และจังหวัดกาญจนบุรี ได้แก่ วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี มีการบริหารงานในรูปแบบของสภาสถาบัน โดยมีดรสาโรจน์ขอจนเตียว เป็นนายกสภาสถาบัน และมีทีมงานบริหารสถาบันนำโดย ดรวีระทองประสิทธิ์ ผู้อำนวยการสถาบัน
ภายใต้ปรัชญา ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม เลือดล้ำเทคโนโลยี สร้างคนดีสู่สังคม และวิสัยทัศน์ ผลิตและพัฒนากำลังคนด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่ทันสมัย สู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะรอบด้าน ปัจจุบัน เปิดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยี หรือสายปฏิบัติการดังนี้
ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกลต่อเนื่อง สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าต่อเนื่อง สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ต่อเนื่อง ประเภทวิชาอุตสาหกรรมอาหาร สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการต่อเนื่อง ประเภทวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศต่อเนื่อง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ต่อเนื่อง สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลต่อเนื่อง ประเภทวิชาอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ต่อเนื่อง ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรมต่อเนื่อง ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชีต่อเนื่อง สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกต่อเนื่อง ประเภทวิชาศิลปกรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิกส์ต่อเนื่อง
สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง สี่ เป็นสถาบันแห่งนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล นำสู่คุณภาพผู้เรียน จัดการอาชีวศึกษา ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะทางวิชาชีพและวิชาการที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน มาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพ ทั้งระดับชาติและนานาชาติ พัฒนาสมรรถนะของครู อาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาตนเอง และฝึกทักษะประสบการณ์และการศึกษาต่อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ทางการอาชีวศึกษา พัฒนาระบบ กลไก ในการบริการวิชาการด้วยฐานองค์ความรู้ที่เชี่ยวชาญของบุคลากรในสถาบัน เพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม เพิ่มประสิทธิภาพระบบการบริหารจัดการ และการประกันคุณภาพของสถานศึกษา ที่สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษา ให้เป็นผู้นำทางวิชาการและวิชาชีพ ที่ได้รับความเชื่อมั่น และมีความยั่งยืนในการบริหารจัดการองค์กร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมและพัฒนาการจัดทำงานวิจัย สร้างนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ และองค์ความรู้แบบบูรณาการ ตลอดจนการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา สืบสานทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การผนึกกำลังทำงานของทุกฝ่ายอยู่ภายใต้ความเป็นหนึ่งเดียว คือธงสัญลักษณ์ม่วง ชมพู ที่แสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่ง บริบูรณ์ รวมถึงบุคลากรภายในองค์กร มีน้ำใจโอบอ้อมอารี จิตใจกว้างขวาง มีความเข้าอกเข้าใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ธงที่โบกสะบัดก่อให้เกิดความอบอุ่นและมิตรภาพที่ดีงาม อีกทั้งต้นชมพูพันทิพย์ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลางสี่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่วต้น กิ่งมีขนาดใหญ่ เปรียบเสมือนกับสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลางสี่ ที่โอบอ้อมอารี ดูแลสรรพสิ่งภายใต้ร่มเงาอันกว้างใหญ่ ภายใต้บริบทการใช้ทรัพยากรร่วมกัน และสัญลักษณ์ของสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลางสี่ ประกอบด้วย เสมาธรรมจักร หมายถึงความดีงาม บัลลังก์สิงห์ หมายถึงความมั่นคง กนกเปลว หมายถึง แสงสว่างโชติช่วงตลอดเวลา ความหวังและความรู้
ดอกชมพูพันทิพย์ หมายถึง ดอกไม้ประจำสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง สี่ สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง สี่ มุ่งพัฒนานักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่ฝีมือดี มีคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี เป็นคนดีของสังคม
ด้วยเหตุนี้บัณฑิตสายวิชาชีพจึงมีความรู้ในหลักวิชาและความรู้ในการปฏิบัติจริง ซึ่งจะช่วยให้สามารถประกอบอาชีพได้ทันทีตามสาขาวิชาที่สำเร็จการศึกษา